สวัสดีครับผมอาจารย์ณัฐภูมิแทนเทือกนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ เครื่องมือวัดนะครับขนาดทางด้านเครื่องกลนะครับโดยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ นิยมใช้นะครับในการวัดขนาดหาขนาดของ ชิ้นงานนะครับหรือวัสดุที่เราต้องการตรวจสอบนะครับโดยเครื่องมือตัวนี้ก็คือเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับทีนี้เรามาดูนะครับเครื่องมือตัวแรก นะครับอันนี้เป็นเครื่องมือที่เราใช้นะครับ กันอย่างแพร่หลายนะครับหน้าตาโครงสร้างของ เครื่องมือตัวนี้นะครับก็คือเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ที่เป็น แบบขีดสเกลนะครับแบบขีดสเกลนะครับก็คือ ตรงบริเวณด้านบนกับด้านล่างนะครับจะเป็นขีดสเกลนะครับหรือบางที่ก็เรียกว่าเวอร์เนียร์สเกลนะครับนี่คือชื่ออันนี้คือหน้าตานะครับของ เครื่องมือตัวนี้นะครับเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับแต่ว่าเวอร์เนียร์คาลิเปอร์มันก็ไม่ได้มีแบบนี้แบบเดียวนะครับ เรามาดูคาลิเปอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เครื่องมือตัวนี้นะครับเราจะไม่เรียกว่าเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับเนื่องจากตรงที่แสดงผลตรงนี้นะครับไม่ใช่ขีดสเกลนะครับที่เราเรียกว่าเวอร์เนียร์นะครับแต่ว่าจะแสดงผลคล้ายๆกับหน้าปัดนาฬิกานะครับถ้าบางเครื่องมือเราจะเรียกว่าที่แสดงผลแบบนี้นะครับเรียกว่า dial gauge หรือ dial indicator นะครับแต่ว่าเขาประยุกต์มาใส่ในตัว คาลิเปอร์นะครับคาลิเปอร์ตัวนี้นะครับ เราก็เลยเรียกเครื่องมือตัวนี้ว่า dial caliper นะครับก็คือเป็นคาลิเปอร์ก็คือ เป็นเครื่องมือที่สำหรับหนีบจับนะครับชิ้นงานคล้ายๆกับ ปากกาจับชิ้นงานนะครับแต่ว่าการแสดงผลตรงนี้เป็นแบบ หน้าปัดนาฬิกาหรือชื่อทางการของเขาคือ dial นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราเจอเครื่องมือลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเรียกว่า dial caliper นะครับ dial caliper อีกแบบหนึ่งนะครับที่เรามักจะเรียกชื่อผิดนะครับเรียกชื่อผิด เรามักจะเรียกชื่อเป็น เครื่องมือตัวนี้ว่า เวอร์เนียดิจิตอลนะครับเราจะเรียกว่าเวอร์เนียดิจิตอลจริงๆแล้วชื่อ นะครับมันไม่ใช่เรียกว่าเวอร์เนียดิจิตอลเพราะว่าการแสดงผลตรงนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นขีดสเกลนะครับแบบเวอร์เนียสเกลนะครับเป็นการแสดงผลแบบ ตัวเลขที่เป็น digi นะครับ digi ก็คือเป็นตัวเลขแบบคล้ายๆเครื่องคิดเลขนะครับเพราะฉะนั้นชื่อที่แท้จริงของมันตอนนี้เราเรียกว่า digimetric caliper นะครับก็คือการแสดงผลแบบตัวเลขดิจิตอลนะครับ ผสมกับตัวคาลิเปอร์ตัวนี้นะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อตัวนี้จริงๆแล้วเรียกว่า digimetric caliper นะครับหรือว่าโดยทั่วไปนะครับทางนอกก็จะเรียกว่า เวอร์เนียดิจิตอลนะครับโอเคไหม ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนประกอบนะครับของ เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างนะครับมีชื่อเรียกว่าอะไรแล้วก็หน้าที่นะครับของส่วนประกอบแต่ละอย่างนั้น ทำหน้าที่อะไรนะครับโดยส่วนแรกนะครับโดยส่วนแรกก็คือส่วนนี้ครับบริเวณนี้ นะครับตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าปากวัดนอกนะครับปากวัดนอกใช้สำหรับหาความโตภายนอกของชิ้นงานที่เราต้องการตรวจสอบนะครับโดยปากวัดนอกจะมีลักษณะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับโดยส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะเป็นสัน นะครับสำหรับวัดชิ้นงานนะครับที่เป็นพื้นที่เยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็นบริเวณ จุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นเขี้ยวคมนะครับเขี้ยวคมใช้สำหรับตรวจสอบชิ้นงานที่มีพื้นที่เล็กๆนะครับโดยที่บริเวณสันไม่สามารถเข้าไปวัดชิ้นงาน ขนาดจริงได้นะครับเราต้องใช้ส่วนที่เป็นเขี้ยวด้านล่างตรวจสอบ หาขนาดชิ้นงานแทนนะครับ โดยส่วนตรงนี้นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งที่อาจารย์เขียนทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับหมายเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยที่หมายเลขหนึ่งตรงนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า ปาก วัด นอกนะครับปากวัดนอก แต่ว่าส่วนที่อาจารย์เขียนด้านล่างตรงนี้นะครับหมายเลข2เป็นปากวัดนอกเหมือนกันครับแต่ว่าลักษณะของมันจะเป็นเขี้ยวคมนะครับเขี้ยวคมเพราะฉะนั้นใช้สำหรับ วัด หาขนาด เล็กๆนะครับใช้สำหรับวัดหาขนาดเล็กๆก็คือ บริเวณที่เป็นสันตรงนี้นะครับไม่สามารถจะวัดได้นะครับเราเลยต้องมาใช้ส่วนที่เป็นเขี้ยวนะครับ วัดหาแทนตัวอย่างชิ้นงานนะครับก็อาจจะเป็นพวก ร่องเกลียวนะครับหรือสกรูนะครับ ว่า มีขนาดเท่าไหร่โดยที่ตรงสันตรงนี้ไม่สามารถวัดได้แล้วเราจะมาใช้ส่วนบริเวณนี้นะครับเบอร์2วัดแทนนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมา ดูส่วนต่อไปนะครับส่วนประกอบต่อไปนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ นะครับส่วนบริเวณด้านบนตรงนี้ครับลักษณะคล้ายๆเขี้ยวนะครับ เหมือนกับคมมีดนะครับส่วนนี้เรียกว่า เขี้ยว วัดในนะครับ ชื่อบอกเลยนะครับวัดในนะครับเพราะฉะนั้นก็คือทำหน้าที่สำหรับวัดหาความโตภายในของชิ้นงานนะครับเส้น ไดมิเตอร์ในของวงกลมหรือ ร่องข้างในนะครับที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนตรงท้ายด้านขวามือสุดเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเล็กๆตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับเรียกว่า ก้าน วัด ลึกนะครับก้านวัดลึกลักษณะเป็นคล้ายๆแท่งเหล็กนะครับบางแล้วก็มีขนาดเล็กนะครับใช้ทำหน้าที่เป็นการวัดหาความลึกนะครับ ของชิ้นงานที่เราต้องการตรวจสอบนะครับเช่น รูของที่เราเจาะด้วยดอกสว่านนะครับว่ามีความลึกลงไปแล้วเท่าไหร่นะครับโดยใช้ส่วนบริเวณนี้นะครับตรวจสอบหาความลึกของชิ้นงานนะครับ ส่วนต่อมาส่วนสำคัญนะครับก็คือบริเวณ ตรงกลางนี้เลยนะครับที่มีขีดสเกลนะครับขีดสเกล มีทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับมีทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบน ยาวไปถึงบริเวณนี้เลยนะครับโดยที่ขนาดอันนี้นะครับเป็นขนาด มาตรฐานที่เราใช้โดยทั่วไปนะครับก็คือขนาดตั้งแต่0ถึง150มิลลิเมตรนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นระบบที่เป็นระบบอังกฤษนะครับหรือระบบ Emperor นะครับก็คือที่เรามีหน่วยเรียกว่านิ้วนะครับหน่วยที่เรียกว่านิ้ว ด้านล่างเป็น ระบบเมตริกนะครับหน่วยเป็น มิลลิเมตรโดยที่ส่วนที่เราสังเกตจะเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับหน้าตาคล้ายๆกับสเกลของ นะครับของบรรทัดเหล็กนะครับที่เราใช้งานกันโดยทั่วไปนะครับแต่อันนี้เรามา ใส่ลงไปในตรงกลางบริเวณนี้นะครับบริเวณโครงตรงนี้ทั้งหมดนะครับตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเรียกว่า สเกลหลักนะครับ สเกลหลัก นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือบริเวณที่ อยู่ติดกับ ตรงบริเวณปากวัดนอกนะครับเขี้ยววัดในนะครับอยู่ด้านบนนะครับทั้งสองด้านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นขีดสเกลเลื่อนนะครับของระบบเมตริกนะครับถ้าอยู่ด้านบนก็จะเป็นขีดสเกลเลื่อนของระบบอังกฤษนะครับ โอเคไหมครับโดยที่ขีดสเกลนี้นะครับ เราจะเรียกว่าสเกลเลื่อน หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือเรียกว่า Vernier Scale นะครับ Vernier Scale นะครับก็คือที่มาของเครื่องมือตัวนี้นะครับว่าทำไมถึงชื่อว่า Vernier นะครับ Vernier Caliper นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็คือสกรูนะครับสกรูล็อก เราเหลือ สกรูล็อกนะครับก็คือทำหน้าที่ไม่ให้ตัวบริเวณสเกลเลื่อนนะครับหรือปากวัดเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ไปมานะครับก็คือเราจะล็อกตำแหน่งไว้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับส่วนสุดท้าย บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับทั้งหมดตรงนี้ เราจะเรียกว่าตรงนี้เราจะเรียกว่าที่วางนิ้วโป้งนะครับที่วางนิ้วโป้งก็คือตอนที่เราจับ ใช้เครื่องมือนะครับในการวัดเนี่ยเราจะเอานิ้วโป้งของเราเนี่ย วางไปตำแหน่งบริเวณนี้เพื่อทำหน้าที่นะครับเลื่อนให้สเกลเลื่อนนะครับหรือปากวัดทั้งหมดนะครับเคลื่อนที่เข้าหรือออกนะครับตาม แรงที่เรากระทำก็คือแรงนิ้วโป้งของเรากระทำเข้าไปนะครับก็จะเลื่อนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดนะครับของ เวอร์เนียร์ต่อมาหลังจากที่เราดูส่วนประกอบนะครับหลักต่างของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์เสร็จแล้วนะครับต่อมาก่อนที่เราจะทำการวัดชิ้นงานนะครับทุกครั้งนะครับเราต้องทำการตรวจสอบความสมบูรณ์ของเครื่องมือเราก่อนนะครับว่าเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับมีความ สมบูรณ์หรือมีความเสียหายตรงไหนหรือเปล่าก่อนที่เราจะทำการวัดนะครับโดยขั้นตอนก็คือ นะครับเราหยิบเวอร์เนียร์ขึ้นมานะครับลักษณะอย่างนี้นะครับเสร็จแล้ว เลื่อนนะครับปากวัดนอกออกนะครับ เล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วเราใช้ ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดบริเวณที่เป็นสันนะครับสันตรงนี้นะครับ ให้สะอาดนะครับเช็ด เพื่อไม่ให้มีฝุ่นนะครับหรือเศษผงตะไบนะครับที่บางทีเราใช้ เวอร์เนียร์ ใน shop ตะไบนะครับมันอาจจะมีฝุ่นหรือผงเหล็กติดซอกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราควรเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนทำการวัดนะครับ ต่อมา เราก็ทำการเลื่อนนะครับปากวัดเข้าหากันให้แนบสนิทนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการ ส่องกับแสงนะครับส่องกับแสงดูว่าบริเวณ ส่วนที่เป็น หน้าสัมผัสของ ปากวัดนอกนะครับหรือ เขี้ยววัดในนะครับบริเวณนี้นะครับมีแสงลอดผ่านที่เกิดจากการที่เราทำเครื่องมือ ตกหล่นที่เกิดรอยบิ่นนะครับหรือมีผงเหล็กนะครับหรือเกิดจากการที่เราใช้งานไปนานแล้วเกิดการสึกหรอบริเวณหน้าสัมผัสของเครื่องมือนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ตรวจสอบเนี่ยบางทีเราวัดแล้วอาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เมื่อเราทำการจะตรวจสอบนะครับวิธีการคือให้เราหันนะครับ ขีดสเกลออกจากตัวเรานะครับเพื่อให้การมองหรือสังเกตนะครับบริเวณหน้าสัมผัสชัดเจนมากขึ้นนะครับวิธีการคือเราพลิก ข้อมือขึ้นนะครับลักษณะอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่านะครับบริเวณนะครับบริเวณ สันที่มันสัมผัสนะครับเป็นไงครับมันจะเป็นเส้นตรงทั้งหมดนะครับ ง่ายต่อการมองเห็นมากกว่าถ้าเราหันขีดสเกลเข้าหาตัวเรานะครับ แต่ถ้าเครื่องมือเวอร์เนียร์ของเรานะครับ ไม่ได้ผ่านการดูแลนะครับหรือเช็ดบริเวณหน้าสัมผัสหรือผ่านการตกนะครับมีรอยบิ่นนะครับหรือเกิดการสึกหรอนะครับ ถ้าเราสังเกตจากหน้าสัมผัสของ ปากวัดนะครับมันก็จะมี แสงลอดผ่านไม่สม่ำเสมอนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบิดข้อมือให้ดูนะครับแสงด้านหลัง เมื่อเราพลิกมานะครับ เราก็จะเห็นว่า ปากบริเวณปากวัดของเรานะครับ มีเศษผงตะไบนะครับ หรือมีรอยบิ่นนะครับ เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับทำให้แสง ที่ลอดผ่านบริเวณหน้าสัมผัสของเวอร์เนียร์ของเรานะครับ ไม่แนบสนิทนะครับทำให้การวัดของเราเนี่ย อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับหลังจากที่เราดูนะครับ หน้าสัมผัสของปากวัดนอกแล้วนะครับ ว่ามีแสงลอดผ่านหรือเปล่า หรือว่ามืดสนิทนะครับ ทีนี้เมื่อปากวัดนอกนะครับ ที่เราสังเกตตรงนี้เนี่ยมันมืดสนิทนะครับ สิ่งที่ต้องสังเกตต่อมาก็คือบริเวณนะครับ บริเวณตรงส่วนตรงท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับของ ก้านลึกนะครับ ตรงหน้าสัมผัสของก้านลึก ถ้าเป็นเครื่องมือที่ สมบูรณ์นะครับ ก็คือมันจะอยู่บริเวณเท่ากับบริเวณโครงนะครับ บริเวณโครงดูอย่างนี้นะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นโครงเป็นส่วนหน้าสัมผัสของตัวโครงของก้านลึกในตอนที่เราวัดลึกใช่ไหมครับ แต่ในส่วนตรงนี้ก็คือที่เราเห็นเล็กๆตรงนี้ครับสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เนี่ยก็คือหน้าสัมผัสของ ก้านลึกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตรวจสอบนะครับ เราต้องตรวจสอบดูว่านะครับ มันอยู่ เท่ากันหรือเปล่านะครับ เท่ากันหรือเปล่า ถ้าอย่างอยู่เท่ากันแบบนี้แสดงว่า เครื่องมือของเรานะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม่มี error เมื่อเราตรวจสอบนะครับ บริเวณปากวัดนอกเขี้ยววัดในและก้านลึกเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตต่อมาคือ เมื่อหน้าสัมผัสมันสัมผัสกันนะครับ ของปากวัดนอกสัมผัสกันลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องดูต่อมาก่อนที่เราจะไปวัดชิ้นงานนะครับ ก็คือขีดศูนย์นะครับของ สเกลหลักนะครับ สเกลหลักก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ กับขีดศูนย์ของสเกลเลื่อนด้านล่างตรงนี้นะครับ ต้องตรงกันนะครับ ต้องตรงกัน ถ้าเราเลื่อนปากวัดหน้าสนิทกันแล้วนะครับ ขีดศูนย์ด้านบนกับด้านล่างไม่ตรงกันนะครับ ไม่ตรงกัน แสดงว่าเครื่องมือของเราตอนนี้นะครับ มีค่า คลาดเคลื่อนนะครับ มีค่าคลาดเคลื่อนนะครับก็ต้องสังเกตก่อนว่าตรงหรือเปล่า บางทีเราส่องกระแสงไปแล้วตรงนี้มืดสนิทนะครับ แต่ว่ามาดูตรงนี้บางครั้งขีดมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับ ถ้าเราไปใช้งานก็คือ อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้มันตรงนะครับ ถ้ามันตรงแสดงว่าเครื่องมือที่เราใช้ตอนนี้นะครับ ไม่มีความผิดพลาดแน่นอนนะครับ ถ้าเรานำไปใช้วัดชิ้นงาน โอกาสที่จะผิดพลาด ก็จะไม่เกิดเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนในการวัดชิ้นงานนะครับ โดยใช้ส่วนประกอบแต่ละส่วนในการวัด เช่นปากวัดนอกเขี้ยววัดในแล้วก็แก้มลึกนะครับ มาทำการวัดชิ้นงานพร้อมกับ การอ่านค่านะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือถ้าเกิดเราต้องการวัดหาขนาดความ ยาวนะครับ ความยาวของชิ้นงานตรงที่มืออาจารย์ จับอยู่นะครับ วิธีการก็คือเราก็จะ นำเวอร์เนียร์นะครับกางให้มีขนาดโตกว่า ชิ้นงานนะครับ เล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้ว ทำการ วัดนะครับ โดยให้ปากฝั่งที่ไม่เคลื่อนที่นะครับ แนบสนิทกับชิ้นงาน ครับ เสร็จแล้วเราใช้นิ้วโป้งของเรานะครับโดยที่วางตำแหน่งจุดนิ้ววางนิ้วโป้ง ดัน ปากวัดนะครับ หรือสเกลเลื่อนเข้ามาให้แนบสนิทกับชิ้นงาน โดยที่ ให้ส่วนที่เป็นปากวัดสัมผัสกับชิ้นงานให้มากที่สุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการอ่านค่าชิ้นงานนะครับโดยวิธีการก็คือ ให้เราดูที่ขีดศูนย์นะครับขีดศูนย์ ของสเกลเลื่อนนะครับว่า เลื่อนผ่านขีดด้านบนของสเกลหลักนะครับ ไปแล้วนะครับกี่ขีดนะครับไปแล้วกี่ขีดอย่างตรงนี้ที่เราเห็นก็คือขีดศูนย์นะครับ เลยขีดที่70ไปแล้วใช่ไหมครับ71 72 73 74 75นะครับ ตอนนี้ขีดศูนย์นะครับอยู่ระหว่างขีดที่75กับ76นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านค่านะครับ เราจะอ่านค่าที่ขีดสเกลเลื่อนผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะอ่านที่ขีด ตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้เราก็จะได้ค่าคร่าวๆนะครับก็คือ ได้เท่ากับ75มิลลิเมตรนะครับ75มิลลิเมตรแต่ทีนี้นะครับขีดศูนย์นะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงขีดที่76นะครับ มันอยู่ใกล้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูขีดสเกลด้านล่างของขีดสเกลเลื่อนนะครับอันนี้ วันนี้ที่เราใช้อยู่คือความละเอียด 0.05 นะครับ 0.05 เพราะฉะนั้น แต่ละขีดนะครับก็จะมี บ่งบอกว่าแต่ละขีดนะครับมีขนาดความละเอียดเท่าไหร่นะครับอย่างที่บริเวณนี้คือขีดศูนย์ของสเกลเลื่อนเพราะนั้นขีดต่อมาขีดนี้ก็คือ 0.05 นะครับ แล้วก็ 0.1 ถ้าเราสังเกตที่ตรงชี้ที่อาจารย์ชี้อยู่ตรงนี้ 0.1 นะครับจะมีตัวเลข อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง ตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้คือตัวเลขช่วยนะครับให้เราอ่านค่าได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขอยู่ตรงบริเวณขีดไหน ก็เราให้เราทำความเข้าใจว่ามันคือ0จุดนะครับอย่างนี้อยู่ตรงเลข2นี้ก็คือ 0.2 แต่ว่าถ้าเราสังเกตก็คือขีด0เนี่ยมันอยู่ใกล้ขีดบริเวณขีดที่6 76นะครับ เพราะฉะนั้นให้วิธีการคือเรามาดูบริเวณด้านหลังได้เลยนะครับเพราะว่า เราคาดคะเนแล้วว่ามันน่าจะอยู่ใกล้กับขีดที่76มากที่สุดแต่มันยังไม่ตรงเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ประมาณ8 9 10นะครับบริเวณนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่า บริเวณที่ขีดที่8 9 10นะครับขีดไหนคือขีดที่ตรงที่สุดนะครับ จากที่เราดูนะครับขีดที่ตรงที่สุดก็คือขีดที่ ขีดนี้นะครับขีดนี้ นะครับ ขีดตรงนี้นะครับ ก็คือเท่าไหร่นะครับถ้าเราเห็นตรงนี้ครับมันอยู่ระหว่าง9กับ10นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านค่าก็คือ ตรงนี้ก็คือ 0.9 ใช่ไหมครับบวกกับอีก ครึ่งหนึ่งตรงนี้ที่มันตรงที่สุดนะครับกับขีดด้านบนของสเกลหลัก นะครับเพราะฉะนั้น ค่าตรงนี้เราก็จะอ่านได้ 0.95 นะครับ 0.95 เพราะฉะนั้นเราอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับว่าขีด0เนี่ยมันเลย 75 ไปแล้วเพราะฉะนั้นค่านะครับชิ้นงานที่เราวัดได้ตอนนี้คือ 75 นะครับจุด95มิลลิเมตรนะครับ 75.95 มิลลิเมตร นะครับอันนี้คือวิธีการอ่านค่าความยาวของชิ้นงานที่เรา กำลังทำการวัดตรวจสอบอยู่นะครับ เมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเลื่อนปากวัดของชิ้นงานออกนะครับ เสร็จแล้วนำเวอร์เนียร์ของเราออกจากชิ้นงานลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อทำการวัดขนาด ต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการวัดนะครับ diameter รูในนะครับของชิ้นงานนะครับชิ้นด้านบริเวณนี้นะครับ โดยใช้เขี้ยววัดในนะครับ วัดตรวจสอบหาขนาดความโตภายในของชิ้นงานนะครับ วิธีการก็คือ เราจะกลางนะครับ เขี้ยววัดใน ให้ได้ขนาดความโตของ diameter ข้างในของชิ้นงาน ทีนี้นะครับ ในการวัดนะครับ เราต้องทำการ alignment นะครับ alignment ก็คือการทำให้เครื่องมือกับชิ้นงานอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน ทีนี้นะครับเราต้องการวัดหา diameter นะครับ ของวงกลมเพราะฉะนั้นนะครับ นิยามของวงกลมก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ จะเป็นเส้นที่ยาวที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวัดนะครับ เราต้องพยายามวัดแล้วอ่านค่าที่ มากที่สุด หรือค่าที่โตที่สุดนะครับ จะเป็นค่าที่วัดแล้วมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมพอดีนะครับ เวลาที่ว่าวัดก็คือพยายามวัดแล้วลองบิดนะครับ หาค่าที่โตที่สุดนะครับ เมื่อเราวัดได้แล้ว แต่ทีนี้นะครับ อาจารย์ขออนุญาตนะครับ ในการล็อกแล้วเอาเครื่องมือออกมาเพื่อให้เราเห็น ขีดสเกลได้ชัดขึ้น แต่ในความเป็นจริงนะครับ ตอนที่เราวัดงานจริงนะครับ เราจะทำการวัดลักษณะแบบนี้เราอ่านค่าเลยนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์ขออนุญาตล็อก ทีนี้คือขนาดชิ้นงานที่เรา วัดในมิเตอร์สักครู่ได้นะครับ ทีนี้วิธีการอ่านค่าก็เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นนะครับ ขีดศูนย์ตรงกันนะครับ ตอนนี้ขีดศูนย์ก็เคลื่อนที่นะครับ ผ่านขีดสเกลหลักไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ผ่านไปแล้วต้องอยู่ระหว่างขีดที่ 26 ถึง 27 มิลลิเมตรนะครับ 26 ถึง 27 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นค่าแรกที่เราอ่านได้เลยตอนนี้ก็คือมีขนาดเท่ากับ 26 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าขีดศูนย์ของสเกลเลื่อนตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ตรงกับขีดที่ 26 เพราะฉะนั้นเราจะอ่าน 26.00 ไม่ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้ขีดศูนย์นะครับที่เราสังเกตอยู่ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับขีดที่ 26 มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสังเกต ขีดสเกลที่ตรงที่สุดนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณเลข 1 2 3 บริเวณนี้นะครับ 1 2 3 ทีนี้เราก็มาดูว่าขีดสเกลด้านล่างนะครับ ขีดไหนที่ตรงที่สุดกับ ขีดสเกลด้านบนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ อยู่ที่ขีดที่เลขหมายเลข3นะครับ หมายเลข3เพราะฉะนั้นเราก็อ่านได้เลยนะครับ ก็คือขนาดเท่ากับ 26.3 นะครับจุด30 หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็คือ diameter นะครับขนาด diameter ที่เราวัด ต่อมานะครับเราก็จะทำการ วัดลึกนะครับชิ้นงานโดยที่อาจารย์จะวัดลึกชิ้นงานบริเวณเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นความลึกจากผิวด้านบนนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ลงไปตรงบริเวณรูที่เราเจาะลงไปนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ก็คือบริเวณด้านบนนี้กับ ด้านล่างนี้นะครับว่ามีความลึก เท่าไหร่นะครับ โดยที่อาจารย์จะใช้บริเวณที่เป็นก้านวัดลึกนะครับ วัดหาความลึกของชิ้นงาน โดยที่บริเวณของก้านวัดลึกนะครับ ถ้าเราสังเกตคือ จะมีบริเวณส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งหลบมุมนะครับ อยู่ด้านหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะครับทำหน้าที่เพื่อหลบบริเวณ มุมนะครับ มุมของชิ้นงานที่เราทำการเจาะลงไปเนี่ยบางทีมันมีเศษนะครับ หรือส่วนโค้งนะครับ ถ้าเราใช้ ด้านนี้นะครับ หันเข้าหาขอบชิ้นงานเนี่ยจะทำให้การวัดเนี่ยเกิดความ คลาดเคลื่อนได้นะครับ บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวัดทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งย้ำนะครับทุกครั้งนะครับ ก็คือให้หันบริเวณ ส่วนโค้งนะครับ บริเวณนี้นะครับ เข้าหาขอบชิ้นงานนะครับเสมอนะครับ วิธีขั้นตอนก็คือให้เรานำ ผิว ด้านบนอย่างนี้นะครับ บริเวณโค้งด้านนี้นะครับ วางลงไปนะครับ สัมผัสชิ้นงาน นะครับ สัมผัสชิ้นงานเสร็จแล้วเลื่อนนะครับ ก้านลึกลงไปแตะ ผิวด้านล่างนะครับ แตะผิวด้านล่างลักษณะเหมือนตอนนี้อยู่นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการล็อกนะครับทำการล็อก นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยกขึ้นมาอ่านในระดับสายตานะครับ ทีนี้อาจารย์ก็จะอ่านวางบนโต๊ะให้เราเห็นนะครับชัดๆ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูครับว่าอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมครับ สังเกตที่ ขีดศูนย์นะครับของสเกลเลื่อนนะครับ ว่าเลื่อนผ่านขีดด้านบนสเกลหลักไปแล้วนะครับกี่ขีดนะครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็คือผ่านไปแล้วนะครับ อยู่ระหว่าง 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านค่าเริ่มต้นได้เลยก็คือ 4 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าขีดศูนย์นะครับ มันไม่ตรงกับ ขีด 4 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูบริเวณ ใกล้ขีดศูนย์มันอยู่ใกล้กับขีดที่ 4 มิลลิเมตรมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูบริเวณ 1 2 3 เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าขีดไหนตรงที่สุดนะครับ จากที่เราสังเกตก็คือขีดนี้นะครับ ขีดเลข 2 ตรงนี้นะครับ ตรงกับขีดสเกลหลักด้านบนมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านค่าที่ขีดสเกลนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ 0.2 นะครับ 0.2 บวกกับค่าที่เราอ่านเริ่มต้นได้ตรงนี้คือ 4 มิล เพราะฉะนั้นค่าที่เราวัดลึกจุดตรงนี้ได้คือมีค่าเท่ากับ 4.02 นะครับ 4.2 4.2 นะครับมิลลิเมตรนะครับหลังจากที่เรานะครับทำการวัดนะครับความกว้างนะครับของชิ้นงานโดยใช้ปากวัดนอกวัดนะครับแล้วก็วัด ความกว้างของ diameter ในนะครับโดยใช้เขี้ยววัดในวัดแล้วก็ การวัดความลึกของรูที่เราเจาะนะครับโดยใช้ก้านลึกวัดทีนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาวัดอีกส่วนหนึ่งนะครับบริเวณนี้นะครับก็คือความลึกนะครับ step บริเวณนี้นะครับของร่องนะครับ ทีนี้ เราก็จะเห็นชัดเจนขึ้นว่าการที่เราวัดลึกเนี่ยถ้าเราหัน ด้านผิดนะครับหันด้านผิดเข้ามาบริเวณขอบของชิ้นงานเนี่ย จะทำให้เกิดความผิดพลาดอย่างไรนะครับ โดยวิธีการก็นะครับเราก็จะทำการ วางเวอร์เนียร์นะครับลักษณะเหมือนในรูปนะครับเสร็จแล้ว เลื่อนก้านลึกนะครับลงมา ทีนี้ถ้าเกิดเราหันส่วนที่ ไม่ได้โค้งเว้านะครับเข้าหาขอบชิ้นงานลักษณะเหมือน ตอนนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริเวณมุมของก้านลึกนะครับบริเวณมุมของก้านลึกจะแตะบริเวณ มุมหรือส่วนโค้งของชิ้นงานก่อนนะครับ ก่อน ผิวชิ้นงานจริงนะครับผิวชิ้นงานจริงเพราะว่าบางทีเนี่ยตอนที่เราทำการ ทำเซาะร่องหรือตะไบร่องเนี่ยครับอาจจะมี บางตรงมุมเนี่ยครับที่เราตะไบเข้าไปไม่ถึงนะครับทำให้เกิดเป็นส่วนโค้งเล็กๆนะครับไม่เยอะมากแต่ว่าเครื่องมือของเราเนี่ยมีความละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวัดเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้สูงนะครับ ถ้าเราวัดลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้การวัดของเราเนี่ย อ่านค่าได้ผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ถูกก็คือให้เราหันนะครับ หันด้านที่เป็นส่วนโค้งนะครับ เข้าหา ขอบชิ้นงานลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็จะส่วนโค้งบริเวณก็จะหลบมุมนะครับที่เป็นส่วนโค้งที่เราเกิดจากการที่เราเซาะร่องหรือตะไบร่องนะครับหรือกัดนะครับไม่โดนบริเวณมุมนะครับทำให้การวัดของเราเนี่ยถูกต้องนะครับแม่นยำมากขึ้นอย่างที่2เลยก็คือบริเวณของ สันนะครับตรงนี้นะครับสันบริเวณนี้นะครับ มันก็จะสัมผัสกับบริเวณ ผนังนะครับหรือผิวด้านข้างของ ชิ้นงานของเรานะครับทำให้เครื่องมือวัดของเราเนี่ยเกิดเป็นมุมฉากนะครับเกิดเป็นมุมฉากทำให้ค่าวัดที่เราวัดอยู่ตอนนี้เนี่ย นะครับก็จะมีโอกาสที่ผิดพลาดน้อยลงนะครับถ้าเกิดเรา ไม่เอาส่วนที่เป็นก้านแตะนะครับเราเลื่อนออกมาลักษณะแบบนี้นะครับโอกาสที่ การวัดของเรามันจะบิดเอียงนะครับบิดเอียงก็คือเอียงลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือเอียงไปทางข้างหลังนี้หรือข้างหน้านะครับหรือมาทางด้าน เข้าหาตัวอาจารย์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราวัดพยายาม นะครับพยายามวัดให้ ก้านนะครับสัมผัสกับขอบผนังของชิ้นงานไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้การวัดของเราเนี่ย ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการ วัดหาขนาดโดยที่การคือเราก็จะทำการวัดเราดูให้มันตั้งฉากที่สุดนะครับทำการ ล็อกนะครับ เรายกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา ทำการอ่านค่าในระดับสายตาลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่า เพื่อให้เราเห็นขีดสเกลชัดเจนอาจารย์ก็จะวางนะครับวางลงไปบนโต๊ะนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็จะมาอ่านนะครับขีดสเกลเหมือนเดิมนะครับ วิธีการก็คือสังเกตขีดศูนย์เหมือนเดิมครับของขีดสเกลเลื่อนนะครับ ว่าเลื่อนผ่านขีดสเกลหลักไปแล้วนะครับกี่ขีด อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเลื่อนผ่านไปแล้วนะครับ6นะครับตอนนี้ขีดศูนย์นะครับอยู่ระหว่าง ขีดที่6มิลกับขีดที่7มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านค่าแรกได้เลยคือ6มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ขีดศูนย์เนี่ยมันอยู่ระหว่างขีดที่6กับขีดที่7เพราะฉะนั้นขีดที่น่าจะตรงที่สุดของสเกลเลื่อนก็น่าจะอยู่ประมาณ5 6 7ประมาณนี้นะครับอยู่ตำแหน่ง5 6 7ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่า ขีดไหนตรงที่สุดนะครับ ดูสังเกตนะครับ ถ้าสังเกตคือจะเป็นประมาณขีดตรงนี้นะครับก็คือกึ่งกลางระหว่าง4กับ5นะครับกึ่งกลางมา4กับ5ก็คือขีดนี้นะครับตรงที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านค่านี้ได้เลยก็คือ4 0.45 นะครับ 0.45 เพราะฉะนั้นขนาดความลึกตรงนี้ที่เราวัดได้มีค่าเท่ากับ 6.45 นะครับก็คือขีดนี้ตรงที่สุดนะครับ นี่คือวิธีการอ่านค่าเวอร์เนียร์นะครับ